ทางการไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายคืนกลับบ้านเกิดนะครับตามถ้อยแถลงร่วมในการประชุม GBC พร้อมกับแสดงความหวังว่าทางกัมพูชาจะตอบสนองด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรมเพื่อส่งเสริมสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่าง2ประเทศครับ ทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายถูกส่งกลับสู่ฝ่ายกัมพูชาณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยกระทรวงการต่างประเทศและศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาชี้แจงว่าการส่งคืนทหารเป็นไปตามถ้อยแถลงร่วมหรือว่า Joint Statement นะครับที่ไทยกับกัมพูชาได้ลงนามในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC สมัยพิเศษเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งระบุว่าไทยจะส่งคืนทหารกัมพูชาหลังการหยุดยิงต่อเนื่อง 72 ชั่วโมงและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของถ้อยแถลงร่วมที่ไทยกับกัมพูชาลงนามไว้เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ณ ประเทศมาเลเซียครับ ที่ผ่านมาทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายได้รับการดูแลตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งไทยได้อนุญาตให้ผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC ได้เข้าเยี่ยมเป็นระยะรวมถึงสังเกตการส่งตัวกลับร่วมกับคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT ในวันนี้ ไทยก็ยืนยันด้วยว่าการดำเนินการนี้ไม่กระทบต่ออธิปไตยความมั่นคงหรือศักดิ์ศรีของประเทศและยังสะท้อนจุดยืนของไทยที่ยึดหลักสันติวิธีควบคู่กับการปกป้องประเทศอย่างมีประสิทธิภาพช่วยส่งเสริมความเชื่อมั่นต่อบทบาทของไทยในเวทีนานาชาติในฐานะประเทศที่เคารพกฎหมายมีความรับผิดชอบและมุ่งส่งเสริมสันติภาพอย่างยั่งยืน พร้อมกับหวังว่ากัมพูชาจะตอบสนองเจตนารมณ์ดังกล่าวด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรม ในช่วงที่ภาพของทหารกัมพูชาที่ถูกนำส่งคืนนะครับสื่อมวลชนก็ได้เบลอหน้าทหารทั้ง 18 นายเอาไว้ก่อนนำเสนอ ซึ่งพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีผู้อำนวยการศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็อธิบายว่าการไม่เปิดเผยใบหน้าเป็นไปตามอนุสัญญาเจนีวาและแนวปฏิบัติด้านมนุษยธรรมสากลเพื่อคุ้มครองศักดิ์ศรีความปลอดภัยและสิทธิของบุคคลตราบที่ยังอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐผู้ควบคุมตัว ทางด้านของ ICRC นะครับก็ระบุว่าการปล่อยตัวทหารกัมพูชาไม่เพียงช่วยให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันแต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนพันธสัญญาให้เกิดผลเป็นรูปธรรมช่วยสร้างความเชื่อมั่นระหว่างคู่ขัดแย้งและปูทางสู่สันติภาพด้วย ในขณะที่สำนักข่าวพนมเปญโพสต์นะครับก็รายงานอ้างอิงคำกล่าวของสถานทูตในกัมพูชาทั้งเยอรมนีสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียซึ่งต่างยินดีที่ทหารทั้ง 18 นายได้กลับสู่มาตุภูมิหลังถูกควบคุมตัวนาน 155 วันนับเป็นสัญญาณบวกหลังการหยุดยิงและก็คาดว่าจะเป็นก้าวสำคัญของการฟื้นฟูสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยครับ